สวัสดีครับอาจารย์ติงต๊อง ขอเมื่อนี้ขอสวัสดีพี่น้อง ว่าสิพามา เยี่ยมชม อ่าสวนบักแตงผู้ช่วยหลานะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพา เบิ่งเลยนะครับเลาะก่อนละค่อยสิไปหาเจ้าของไร่เพิ่นนะครับ เยี่ยมชมมื้อนี้แหละครับ ไปครับไปเดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งก่อน ครับ เด้อพี่น้องเด้อคุณ ไม่ปลาบักแตงเพิ่นแหม งามครับงาม นี่เบิ่งครับนี่อันอันนี้ผลงานเพิ่นเก็บเก็บแล้วครับหน่วยงามงามครับ นี่ครับ หน่วยหน่วยหน่วยเบิ่งหน่วยบักแตง โอ้อุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง ครับ หน่วยใหญ่แห้ง ครับ เบิ่งเพิ่นปลูกแตงพร้อมเนาะครับนะครับมา ตามมาเลยครับ นี่นี่ปลาพริกเพิ่น ปลาพริกเพิ่นงามงาม เบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วยโอ้นี่เพิ่นยังบ่ทันได้ฉีดยาบ่นี่ ครับ ฉีดปุ๋ย ครับ นี่ปลาพริก อันนี้บ่แม่นสิสามไร่เพิ่นสี่ไร่เพิ่นละมั้งครับ มื้อละตันครับตันกว่าซะมั้งมื้อเพิ่นว่า ครับ มื้อละตันกว่า ตันกว่า เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งใหญ่เพิ่นพุ่น โอ้ยใหญ่ครับ เออเป็นจังได๋มื้อมื้อเก็บ ม่วนบ่
อืม
ครับ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะครับเนาะ
อืม
มื้อเก็บเก็บได้มื้อจักโลล่ะครับ
เมื่อวานได้คนละสามร้อยกิโล
อ๋อแต่สองคนผัวเมียก็หกร้อยเป็นบ่ครับ
หกร้อย
ครับเป็นเป็นเป็นเงินจักบาทครับนี่
ฮะ
เป็นเงินจักบาท
เป็นเงินพันสอง
มันสองคนได้พันสอง
เออ
บาทพี่น้องเบิ่งครับเพิ่นมานั่งเก็บสบายสบายดิดใส่ ถังป๊อกป๊อกได้สองผัวเมียเพิ่นก็ได้พันสองมื้อหนึ่ง เนาะโอ้มัน มันก็ดีเด้เนาะครับใหญ่เนาะ ผมว่า โอ้ยเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใหญ่เพิ่นเก็บสองผัวเมียเพิ่นได้มื้อละพันสองพันสองเพิ่นเฮ็ดจังได๋นี่ อ๋อครับอืม บักแตงมันมันจักมื้อละใหญ่ค่อยค่อยได้เก็บอีกคือเก็บซุมื้อบ่
เก็บคู่มือ
ครับโอ้ได้ซุมื้ออืม พอเดือนบ่ครับนี่เก็บซุสิแล้วนี่
อ๋อสิบคู่มือนะสิบ
จิบ
สี่สิบห้ามือ
ครับโอ้สิบสี่สิบห้ามื้อ สิบสี่สิบห้ามื้อครับ อ่าสิบสี่สิบห้ามื้อถ้ามื้อละพันนี่ตกไปเท่าใดเนาะ อืมก็ซั่น อ่าเจ้าของให้เพิ่นก็สิ ครับ <laughs> ครับอืม ครับเจ้าของให้เพิ่นก็สิได้เงินหลายเด้เนาะอันใหญ่เนาะ
อืม
ครับอืม ครับ ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งแตงเพิ่น โอ้ หน่วยงามครับเพิ่นเก็บเอาหมดเดี๋ยวเพิ่นไปคัดอีกนะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นคัดอีกคัดอีกรอบหนึ่ง ครับอืม อันนี้เบิ่ง อ่าคนงานคนสวยครับเพิ่น เห็นบ่ครับ อืมกำลังนั่งเช็คเบิ่งบักแตงอยู่ เป็นยังไงเนาะ ครับ โอ้โอเคครับโอเค เยี่ยมชมบักแตงปลาของผู้ช่วยหลาครับ งามครับ นี่ปลาบักแตงเมื่อกี้ก็ ถามเป็นคนเป็นที่มาเก็บแล้วครับ รายได้ดีครับ มันนี่ก็พริกพริกอีกเลยครับ นี่ปลาพริกอีก นะครับเนาะ ปลาพริกเพิ่นก็หลายแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เก็บมาครับ ปลาบักแตงมาสองปลาพุ่นพุ่น สองปลาเลย ครับ พุ่นเบิ่งเบิ่งเกษตรเกษตรเกษตรเพิ่นทฤษฎีใหม่ครับเพิ่นเอาทุกอย่างครับผม ทุกอย่าง อันนี้สิว่าเบิ่งปลาคาเพิ่นบัดนี้ คา อันนี้อันนี้น่าจะเป็นขาหัวใหญ่เนาะ โอ้ครับ ขาหัวใหญ่ ครับ งามครับพี่น้องงามงาม ครับพุ่น งามครับ พูน นี่ครับนี่ มานี่สิพาไปเบิ่งปลาถั่วผู้เพิ่น เพิ่นผสมผสานครับเกษตรเกษตรผสมผสานเลยเนาะ ผลผลิตเพิ่นก็เก็บตั้งพุ่นแน่มาเก็บตั้งพี่แน่นี่ครับ โอ้เพิ่นสิ ครับพุ่นครับ ถั่วผู้กับบ่แม่นน้อยๆครับพุ่นจาก พุ่นมานี่ก็โอ้ เป็นไรสองไรครับ นี่กำลังออกดอกออกหน่วยเนาะ เพิ่นว่ามื้อวานนี่เพิ่นเก็บไปแล้วครับอันนี้น้อยๆ มื้อวานนี่เก็บไปแล้ว โอ้ครับงามอีหลี อืม ครับ สุดยอดครับสุดยอด เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะ คนงานเพิ่นก็หลายครับคนงานหลาย เดี๋ยวผมสิย่างไปหาเจ้าของไร่เพิ่นก่อนจะข้าวนะครับเนาะ ย่างไปหาเจ้าของไร่เพิ่นก่อน ในดอกก็ดี
เออพอปุ๋ยกันแพงต้องเห็นกินในดอกไว้ก่อน
ครับแม่น โอ้นี่นี่ครับมามามาเบิ่งอันสาวๆเพิ่น
วิธีการล้าง
อ่าสาวๆเพิ่นนี่ อ่ามีขั้นตอนในการที่ส่งออกที่กันนี่ครับเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
ซื้อเด้
ครับนาน เพิ่นว่าว่าบ่ล้างก็บ่ซื้อ เอ่อมันมันมีข้อเสียข้อดีตรงไหนครับ ที่ล้างแล้วส่ง
อ่ะมันก็งามแต่เนาะล่างแล้ว
อ๋อครับแม่นแม่นแม่น ล้างก็มันก็สวยเนาะ
เออ
ครับ
ว่าล่างมันก็ติดขี้ดินโอโลกอยู่แล้วเนาะ
ล้างคัดพร้อม
แม่นครับแม่น
คัดหน่วยพร้อมตัวหน่วยใส่
อัน อันนี้ในในตะกร้านี่ถือว่าคัดแล้วเด้เนาะครับเนาะ
หน่วยง่อยหน่วยมีง่อย
ครับ
ใส่สวยใส่งาม
อ๋อ
หน่วยน้อย
ใส่น้อยสวยใหญ่สวยเล็ก
อืมอืมอืม
อันนี้คือง่อยนี่
โอ้นี่ง่อย
อันนี้คือสวยใหญ่นี่สวยร่อ้ง
โอ
สวยเงาะน้อยนี่เห็นบ่
นี่ครับ โอ้มีสวยหน่อยสวยร่อง
เออ
ครับอืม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  เบิ่งเอาพี่น้องเลย ก็คือว่าล่ะเกษตรกรเฮา เฮ็ดแล้วก็บ่แล้วเด้ครับต้องมาล้างมาคัดอีกเด้ครับนี่
เฮ็ดก็บ่ได้เงินเขาแล้ว
โอ้ยจะได้เงินเพิ่นเนาะ ครับก็ลำบากอยู่ ก็จังไดก็โอ้ก็คือว่าล่ะเนาะมันเป็น
อาชีพ
อาชีพของเฮาเนาะครับ
ที่เกษตรกร
ครับแม่น
โอ้โหความหลง
อืมครับ
คนงานคนงานคนงานเลยคนงานก็จ้าง
ครับผมก็ เพิ่นก็เราลงอีกคุณไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปอีก
คนงานเพิ่นก็จ้างเพิ่นลงทุนทุกอย่างกว่าเพิ่นสิได้ผลผลิตออกมาจังซั่นจังซี่มันก็ว่าไปเวียง
อันนั้นอันผมผมอยากเห็นอันนั้น อันนั้นนี่ไหมนี่ไหมอันนั้น ครับเออนี่ไหมเออหันหน้ามาจังหน่อยนั่นครับแมนอ่าโอเคครับโอเค นี่เนี่ยครับ นี่เห็นบ่เพิ่น อยู่ในสวนในไฮ่เนี่ยเพิ่นมีความสุขกันคืออย่างนี้
มีความสุขแล้วชีวิตพอเพียงเนาะ
อืม แม่นครับเศรษฐกิจพอเพียงเฮาบ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังมากมายครับบ้านนอกเฮา โอ้ยพุ่นครับพุ่นอันนี้กำลังสิขึ้นข้างใหม่ครับ กำลังสิขึ้นข้างใหม่
มันกำลังซ่อมอยู่บนว่า
เออโอ้ ซ่อมซ่อมบ่ครับนั่น เออนั่นผู้ช่วยผู้ช่วยเหมือนกันครับผู้ช่วยจันเรานู่น เห็นแต่ แวบแวบ ระดับ มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลยเพิ่นเฮ็ดมานี่ครับ ถ้า อ่าติดตามผมเรื่อยๆผมก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังไดครับ แตงเพิ่นคือได้มื้อละตันสองตันพุ่นน่ะป๊าด ครับ โอเคครับ ก็ เอาสั้นๆก็เนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อหน้าเดี๋ยวสิบ่ได้ติดตามใหม่ครับมันสิจบก่อน <laughs> ครับ อ่า เอาสินะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยก็ติดตามอาจารย์ติงต๊องไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เรื่อยๆ ครับ นี่เพิ่นกำลังเก็บมาบ่ทันเพิ่น ถ้ามาทันเพิ่นก็สิเห็น เออนี่นี่นี่เพิ่นปลูกแล้วครับ ปลูกแล้ว เนาะ ปลูกแล้วปลูกแล้ว งามครับงาม อ่า นะครับเนาะก็จบคลิปส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อย พ้อกันใหม่เนาะครับขอบคุณครับ